สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขแว่นตานะครับ เวลาเราใส่แมสแล้ว ชอบมีฝ้าขึ้นตามเลนส์แว่นตาของเรานะครับ ถ้าเราใส่ปกติธรรมดาแบบนี้นะครับ ฝ้าก็จะไม่ขึ้นนะครับ ผมเพราะว่าการเกิดฝ้านะครับ เกิดจากการ เราหายใจนะครับ พอมีความร้อน นะครับ จาก เราหายใจหรือไอจากจมูกของเรานะครับ มันจะผ่านขึ้นไปด้านบนนะครับทำให้แว่นตาของเรานะครับ เป็นฝ้านะครับ จะเห็นว่าแว่นตานะครับ เป็นฝ้าแบบนี้เลยนะครับ วิธีแก้ไขก็ง่าย ๆเลยนะครับ ก็ใช้ของใช้ที่มีในบ้านของเรานะครับ ก็เป็นตัวนี้เลยครับ ยาสีฟันนะครับ เราไม่ต้องไปซื้อน้ำยาเช็ดฝ้าให้เสียตังค์นะครับ ยาสีฟันช่วยได้นะครับ มาทำแบบนี้เลยครับ เราก็ใช้ยาสีฟันป้ายไปที่ตัวเลนส์กระจกของเรานะครับ นิดเดียวครับ ไม่ต้องเยอะมากครับ ประมาณนี้พอครับ ทีนี้นะครับเราก็ใช้กระดาษ ทิชชู่นะครับ ค่อยๆรูปไปที่เลนส์แว่นตาของเรานะครับ การที่เราใช้ยาสีฟันเช็ดเลนส์แว่นตาของเรานะครับ ก็จะทำให้เลนส์แว่นตาของเรานะครับ สดใสขึ้นด้วยนะครับ การมองเห็นก็จะดียิ่งขึ้นนะครับ หลังจากเราทายาสีฟันจนทั่วนะครับ ก็ใช้ผ้าเช็ดเลนส์แว่นตาของเรานะครับ เช็ดทำความสะอาดให้ใสเลยครับ นี่นะครับ เช็ดจนใสแบบนี้เลยครับ จากที่เราใช้ยาสีฟันทำความสะอาดเลนส์แว่นตาของเราเรียบร้อยนะครับ ก็ใส่แมสให้กระชับเข้ากับใบหน้าของเรานะครับ ล็อกให้แน่นเลยครับ แล้วก็ใส่แว่นตาเข้าไปครับ นี่นะครับเราหายใจอย่างแรงนะครับ เลนส์แว่นตาของเรานะครับ ก็ยังไม่มีฝ้าหรือไอน้ำขึ้นมาเลยนะครับ ช่วยได้เยอะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อน้ำยาแพงๆนะครับ เพียงแค่ ใช้ของใช้จากในบ้านของเราที่มีนี่ก็สามารถช่วยได้เยอะเลยนะครับ ยาสีฟันนะครับ ก็จะช่วยทำความสะอาดเลนส์แว่นตาของเราให้ใสสะอาดยิ่งขึ้นด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเวลาใส่แมสแล้วใส่แว่นตานะครับ แว่นตาของเรามีฝ้าหรือไอน้ำเกาะนะครับ ก็ทดลองเอาวิธีนี้ไปทำตามกันได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็เวลาเราจะใส่แว่นตานะครับ เราก็เช็ดถูก่อนนะครับ ก่อนใส่นะครับ ก็จะทำให้ฝ้าไม่ติดแว่นตาของเราแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ